วันนี้ผมมีเรื่องเล่าขนหัวลุกจากโรงพยาบาลมาฝากกัน บอกเลยว่าส่วนตัวไม่เคยเจออะไรแบบนี้ แล้วก็ดีใจมากที่ไม่เคยเจอ แต่เรื่องที่ได้ฟังมาจากเพื่อนที่เป็นนักศึกษาแพทย์นี่สิครับ มันทั้งน่ากลัวและน่าประหลาดใจไปพร้อมๆกัน เริ่มจากเรื่องของเพื่อนผมก่อนเลย ตอนนั้นมันเป็นนักศึกษาแพทย์ ฝึกงานอยู่ที่แผนกอายุรกรรม ก็จะมีคนไข้ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษอยู่คนหนึ่ง คืนหนึ่ง เพื่อนของผมฝันครับ ฝันว่าคนไข้คนนั้นกำลังนั่งอยู่กับคนไข้อีก สามสี่ คนที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้ว พอเช้ามาไปราวอร์ดก็ได้รับข่าวร้าย ว่าคนไข้ที่มันฝันถึงเสียชีวิตไปแล้วเมื่อคืนนั้นเองครับ มันเหมือนเป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่างเลย แต่เรื่องที่ทำให้ผมขนลุกที่สุด เป็นเรื่องจากคนไข้เด็กครับ มีเด็กคนหนึ่ง ป่วยเป็นปอดอักเสบรุนแรงมาก อาการหนักจนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ และให้ยาสลบตลอดเวลา เพราะถ้าตื่นขึ้นมาอาจจะดิ้นจนปอดแตกได้ ตอนนั้นทั้งทีมแพทย์รวมถึงอาจารย์หมอระดับศาสตราจารย์ ยังคิดว่าน้องคงไม่รอด แต่ปาฏิหาริย์ก็มีจริงครับ หลังจากอยู่ในช่วงวิกฤตเป็นสัปดาห์สัปดาห์น้องก็รอดมาได้ พอฟื้นตัวดีแล้ว น้องก็เล่าให้แม่ฟังว่า ตอนที่หนูหลับไป หนูฝันว่ามีพี่ๆหัวโล้นหลายคนเลย มาชวนหนูไปเล่นด้วย แต่หนูบอกเขาว่าไม่ไป หนูจะอยู่กับแม่ พอแม่ได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้โฮเลยครับ รีบวิ่งมาเล่าให้พยาบาลที่ ไอ ซี ยู ฟัง ด้วยความดีใจที่ลูกชายไม่ยอมไปเล่นกับเด็กกลุ่มนั้นสำหรับคนนอกอาจจะงงๆ แต่สำหรับหมอเด็กแล้วคำว่าเด็กหัวโล้นทำให้ทุกคนนึกถึงภาพเดียวกันทันที นั่นคือเด็กที่ป่วยเป็นมะเร็ง และต้องให้เคมีบำบัด ซึ่งเป็นคนไข้กลุ่มใหญ่ที่มักอาการหนัก และหลายคนก็เสียชีวิตใน ไอ ซี ยู นั่นแหละครับ ที่น่าขนลุกคือ เด็กคนนี้แข็งแรงดีมาก่อนป่วย และไม่รู้สึกตัวเลยตั้งแต่เข้ารับการรักษา การที่เขาเห็นภาพเด็กหัวโล้น จึงไม่น่าใช่ภาพติดตาจากโรงพยาบาลอย่างแน่นอน เรื่องนี้ทำให้หลายคนเชื่อเลยว่า โลกหลังความตายอาจมีอยู่จริง และช่วงที่น้องฝันอาจเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวระหว่างความเป็นกับความตายก็ได้ ยังไม่หมดครับ มีอีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นกับคนไข้เด็กสองคน ที่นอนเตียงตรงกันข้าม ทั้งคู่ป่วยหนักและอยู่โรงพยาบาลมานานหลายเดือน จนกระทั่งเด็กคนหนึ่งเสียชีวิตลงไป หลังจากนั้นไม่กี่คืน ขณะที่หมอเวรสองคนกำลังพยายามเจาะเลือดเด็กอีกคนที่ยังอยู่ จู่ๆเด็กน้อยอายุไม่ถึงสองขวบคนนั้น ก็พูดชื่อเพื่อนที่เสียไปออกมาครับ ซึ่งเป็นชื่ออิสลามที่ไม่ค่อยมีใครใช้ แค่ได้ยินชื่อนี้ หมอทุกคนในแผนกก็จะนึกถึงเด็กคนที่จากไปทันที ตอนแรกหมอแค่ขนลุกนิดๆ แต่เจ้าตัวเล็กก็ยังไม่หยุดเรียก แถมยังมองไปที่เตียงว่างตรงข้าม แล้วทำหน้าพยักพเยิดเหมือนจะบอกว่าเพื่อนอยู่ตรงนั้น เท่านั้นแหละครับ หมอเวรสองคนวิ่งกระเจิงเลย ต้องไปตั้งสติกันอยู่นาน กว่าจะกล้ากลับเข้ามาเจาะเลือดต่อได้ ฟังแล้วก็รู้สึกว่าโรงพยาบาลนี่เป็นสถานที่ที่มีเรื่องราวที่ลึกลับ